สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel Legend Man ครับผม มื้อนี้บ่ได้มาแว่นรถแล้วครับมื้อนี้มาครับอ้ายเอิ้นพุ่น แล้วก็อายุธครับคือเก่า <laughs> ดูนี่สิเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ เป็นหาดชมดาวครับ มาเอาสิมาสอนกุ้งกันนักท่องเที่ยวเต็มอยู่มีแต่ผู้สาว แบกแยงแบกถัง <laughs> นี่ครับมีเป๊ปซี่ครับสไปร์ครับ อันนี้เขาบ่ได้จ่ายครับ มีแต่ผมครับจ่ายเงินซื้อมาเอง <laughs> บ่ได้โฆษณาให้ครับ <laughs> นี่ครับ
น้ำมันมีบกอ่ะ
อยู่กลางหาดครับมันเป็นหาดชมดาวเนี่ยวิวได้ผมให้เบิ่งวิวรอบๆเป็นหาดชมดาวอำเภอนาตาลครับ ข้างบนเนี่ยมันสิเป็นพวกจิ้มจุ่มแม่นบ่อ้าย ข้างบนสิเป็นจิ้มจุ่มครับ เอาไว้ให้พวกนักท่องเที่ยวมากินมากางเต็นท์ก็ได้นะครับกางเต็นท์ก็สิมีอยู่นี่ก็กางได้ครับ เขาให้กางอยู่ครับ แล้วก็ไม่สิมีนาตาลแคมปิ้งเขาได้เนาะ นาตาลแคมปิ้งของเฮียเฮียที่ว่าผมเฮ็ดงานนำนี่แหละครับเป็นเฒ่าแก่ของเฮียกิ๊กเพิ่น
โฆษณาพี่เคคนมันหลอกที่
อย่าลืมติดตามช่องพีเคคนบางนอกคนบ้านนอกนำนะครับนะพีเคคนบ้านนอกช่อง
กำลังไทย
กำลังถ่ายคือกันนะ นะครับ ครับนาตาลแคมปิ้งครับอาโฆษณาให้เพิ่นเนี่ยเพิ่นบ่จักดอก <laughs> อยู่บนอยู่ข้างบนเนี่ยครับ อยู่ทัดหาดทัดโอ้ยทุย <laughs> อยู่หาดทัดขึ้นไปครับผม <laughs> นะครับนี่ก็สิเป็นน้ำโขงครับ ฟังฟังนั้นสิเป็นฟังนั้นสิเป็นฟังลาวครับ ไปนะครับ เตรียมตัวไปสอนแยงกันทีเนี่ย เดี๋ยวมาหอดบอลแล้วครับกลัวสิมาหอด พูดเริ่มย่างเลยพูด ขาลากแล้ว <laughs> นั่งพักอยู่กลัวสิได้ลง เมื่อยขนาดกลัวสิมาหอด หัวฟูไว้แล้วครับ ยังได้เฮาเตรียมตัวลงเลยบ่
น้ำดำก่อน
มา
น้อย
น้ำดำมันจังขึ้นขันน้ำมันสอนไปก็เสียเที่ยวซื่อ
ต้องทาให้
ๆรอน้ำดำ
น้ำดำก่อนเนาะ แม่นครับต้องต้องทาให้น้ำดำหรือว่าทาทาให้มืดกว่านี้ก่อนครับจักหน่อย ทากุ้งขึ้นครับบ่ซั่นสิเสียเที่ยวซื่อๆมันลงเฮาลงมันสิเป็นการไหลซื่อๆครับ นี่ก็กล้องอีกตัวหนึงครับของอ้ายเพิ่น เดี๋ยวต้องถ่ายจักหน่อย
ย่างขามได้ย่างไปเก็บเอาผักกาด หลอกบ่ละเลย นี่ผักกาดเนี่ย
จุดแรกที่เราลงคือจุดนี้ ต้องสอนลากยาว ยาวไปปูนพุ่นละไปขึ้นอยู่พุ่นละครับ สอนไปเรื่อยๆครับผม
ครับ เข้าก็ได้ฮอด
ดีแน่ครับ
ได้เวลา
<laughs> ได้ถือโอกาสเป็นตากล้องครับถือโอกาสเป็นตากล้องได้โอกาส บ่ลงน้ำครับมันหนาวให้สิอยากลง <laughs> มันลงคนสองคนมันอยู่ล่าง <laughs> เป็นตากล้องเลยครับดีสุดละ อ่ะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวสิไปดักอยู่บอนทางขึ้นผมสิได้อยู่บ่ สอนเด้อสอนเด้อ <laughs> เดี๋ยวสิถือถังให้ ไป
เบิ่งครับตอน
ดักถ่ายอยู่ครับมันสิขึ้นละ นั่งถ่ายอยู่ถ่ายไปโดนแล้วบ่มาจักเถื่อ <laughs> เป็นไดเป็นไดเขาอยู่ในน้ำอ่ะ
เย็น บอกคำเดียว
<laughs> ดีแล้วครับเป็นตากล่องถือแต่ถังนี่แหละครับ
บานได้ทดสอบครับทดสอบครับ
บัตรแรก นี่ก็ช่องไอายเพิ่นครับพีเคแนวคนบ้านนอกอย่าลืมไปกดติดตามเพิ่นนะครับเฮ็ด รวมกันนี่แหละครับครับผม บัตรแรก
แต่ว่า
พอแซมเปิล
สาวที่สองใส่สะอาด
เดี๋ยวใส่เบิ่งปลา
ลงผุดไปลงหัวหัด
นี่ครับประมาณมีมีแต่ปลาหน่อย ปลายังไงเนี่ยเขาเอิ้น มีสื่ออยู่บ่ <laughs> ปลายังเนี่ยเลยปลายัง
จังหวะ
ซัมมปีปลา
โอ้โหชื่อเลย
<laughs> แล้วจะมีปลาอีกอันหนึ่งครับเขาเอิ้นปลายังปลากระทงบ่ ปลากระทงปลาแขปลาปากแหลมหลายคนอื่นครับ ปากสี่เหลี่ยมเนี่ยคือจระเข้ครับผมคือแขเนี่ยระบาดเขาอื่น <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวต้องทาน้ำดำจักหน่อยหนึ่ง ได้ที่แล้วครับฟ้ามืด น้ำดำแล้วครับ ลงรอบสองอาจสิแนมบ่ค่อยเห็นครับนั่น ลงสอนอยู่หันครับบ่ได้ถือไฟฉายมาบ่ได้ถือแบตมา มาที่สองเดี๋ยวเหมือนเดิมครับเราต้องไปดักเขาอยู่ทางขึ้น เรียบร้อยดักนี่แล้วครับเราดักฝั่งนี้แล้ว เดี๋ยวเพิ่นจะเอาแยงขึ้นมาทางนี้
นี่ครับ
ตุ่มด้วย
กำลังขึ้นครับบาทที่สองครับ
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไกลๆทีนี้
เข้าแล้วน้ำกู
นี่ครับรอบสองของเรา ส่งคืออยู่ นี่มีกุ้งติดมานำบ่
นี่
มีหินกวดครับต้องเอาหินออก
นี่อยู่
อ่าคืออยู่
นี่อยู่
เอาได้บัด
น้ำดำแล้วมันคือครับ เดี๋ยวต้องเอาขอทั้งแล้วทีนี้
เดี๋ยวก่อนจะ
นี่ครับกุ้งแม่น้ำโขง
คนนี้
เอานี่เออ
ของเฮา โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย เบิ่งเบิ่ง
เอาชิมดี
เออให้อ้ายเพิ่นชิมก่อนให้อ้ายเพิ่นชิมก่อน เอาชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
ชิมมั้งครับ ครับ
เอา เป็นไง รสชาติกับแถวกับกุ้งทะเล
หวาน มันหวานมันบ่ข้าวเลยครับเป็นเป็นสีมันบ่ข้าว
อ๋อ มันยังสดเนาะ
อืม
โห สุดยอดครับสุดยอด หายไปเอาใส่ถังไปเนี่ยที่เนี่ย
ใส่ถังบัดนี้ อ่า
นี่แต่ปลาเล็กปลาน้อยเฮา
ทั้งกุ้งเธอน้ำปนกันไปบาทสอง
บาทสอง
บาทสอง
โอเค ถือว่าผ่าน
ถือว่าผ่านครับกุ้งกุ้งมีหลายครับเที่ยวนี้
โอ้ยกุ้ง
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งผลบาทเฮ็ดกินพุ่นละครับ เดี๋ยวนี่สิยาวต่ออีกก่อนเฮาให้มันได้ซ้ำพอได้แบ่งกันมากินเฮือน ไปเจอกันครับผม นี่ก็ได้มาฮอดเฮือนแล้วครับได้มาแยกปลาออกจากพวกขี้ฝุ่นพวกขี้หื้อเนาะครับนี่ก็สิเป็นผักเครื่องเคียงขอนำพ่อใหญ่อยู่ท่าควงจักเราซื้อหยัง <laughs> เอาเหลาแหลกผักมา
คนไหมานะ
นี่ครับผักคนไทยมาขอบคุณหลายๆครับผม นี่ก็กำลัง เตรียม กำลังสิกินครับผมจัดจานเรียบร้อยกว่าสิ แยกปลาออกจากขี้เหงื่อแล้วครับผม
ฟ้าเกียรติเจ้าของตาเจ้าของ
ต่อไปนั่ง
เจ้าของทาเพิ่น
เจ้าของเจ้าของตา
แมนเพิ่น
ถอยที่ถอยอาศัยครับ วิธีบ้านๆเฮา
ปลาเกตจากของทาครับนี่ครับตัวนี้จะเป็นก้อยปลาหน่อยเนาะตัวนี้เนาะ
อาศัยกัน
จังหน่อยจังหน่อยไปล้างสวนนี่จังหน่อยนี่
กินกับลูกโดดครับเนี่ย เออ
จังหน่อยหอมอยู่ล้างสวน
ตัวนี้จะเป็นก้อยกุ้งครับกุ้งไม่แต่กุ้งตัวใหญ่ๆสุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวจะไปนั่งจะไปนั่งทะเล
กะถ่ายทำพร้อมกันครับสองเครื่อง นี่ของอายเพิ่นครับ
ของพี่เคครับ
กับ ตัวนี้ของผม เดี๋ยวเรามาลองคำแรกกันนะ
อ่าขั้นตอนเด้อ
เดี๋ยวถ่ายกัน
มาครับคำแรกที่เรา สิกินกัน มาลองกินเบิ่ง เอาก้อยกุ้งนี่ซะก่อน
คนละเชฟได้ก้อยกุ้งก้อยปลาคนละเชฟ
อีพอเบิร์ดเบิร์ดนี่พอเลย
อ่ะ เออเดี๋ยว
กุ้งตัวใหญ่ครับ
ยังไปเอ็นแล้วก็
ยังเบิร์ดนี่พอเลยไป เห็นเราพอพออยู่ นี่ห้อยใช้ห้อยซื้อไหนห้อย
นวดดีอยู่ครับ อ้าวตากล้อง
อ่ะ
เปิดหน้าต้องบีบหน้าหัวก่อนเด้อ
อ๋อบีบมะนาวครับ
หน้าหัวจังหน่อย
ไง
จะกิน มันจะได้รสชาติเนาะเปรี้ยวๆ
นี่ครับ
นวดครับของซีบลีเพิ่น ว่า
ต้องบีบบีบหน้าใส่จังหน่อย
กว่าจะได้กิน
ครับ
ผสมเป็นกุ้งเต้นเลยครับมันตัวใหญ่โพด มันแพงเหงือก <laughs> สุดยอดครับ
เบิ้งสิทดสอบแม่นางงามได้อบ่เนี่ย
เอ้า อ่าผมโทรศัพท์มางามครับ
กินแบบบ้านๆเนาะบ้านๆเด้อ
นี่เกินแมงละง่ำครับ
แม่นางงาม ยุบยุบแม่นางงาม
อยู่แมงละง่ำใส่ผักเมงหน่อยเนาะ
เด้อเลือกเอาเด้อเลือกแม่นางงามก่อน
นี่ครับ
หนึ่งตัวสองตัวเนาะ เดี๋ยวเอาเนาะ เดี๋ยวเอาแต่แม่นางงามนี่
อืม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 
นี่บ่อืม
อืม
หัวแล้วเนาะพัก จังหน่อย บ่ต้องผสมหยังดอก ใส่เลยเด้อ
อ่า
กินเลยครับนี่กินเลย
เยี่ยมเยี่ยม
นะครับ อืม
ได้แจก
อะไรเจ้าลูกพี่ เยี่ยม
เนี่ยน้องเนี่ยน้องแสบหรือเปล่า
นะครับกระแสพวกเขา
ครับผม พี่นี่ก็มีเพียงเท่านี้แหล้วครับภาพมอภาพพ่อแม่พี่น้องมากินมาเล่นน้ำกันตั้งแต่วิธีสอนแยงจนมาวิธีกินวิธีเฮ็ดกินของเฮาแบบบ้านนอกเขาเนาะอายเนาะแบบไทบ้านเฮา อันไผมาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมนะครับผม Legend Man ครับผมกด Subscribe ข้างล่างครับผม สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ